สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่คิด นายชาคิดไสทอง มาจากคณะศึกษาศาสตร์ เอกการประถมศึกษา นิสิตชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
ค่ะ พี่ชื่อพี่โรส นางสาวรจนาพรมีตา จากคณะศึกษาศาสตร์ เอกการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ครับสำหรับเอกการประถมศึกษาที่พวกพี่ได้เรียนกันนะครับ ก็จะมีการเรียนดังนี้ครับ
ค่ะสำหรับปีหนึ่งนะคะ เป็นปีแรกที่เราจะต้องเรียนพื้นฐานของความเป็นครูค่ะ ก็คือวิชาจรรยาบรรณวิชาชีพครู และวิชาเอกการประถมศึกษาค่ะ และก็จะมีวิชาของสวู ซึ่งจะเป็นวิชาปรับพื้นฐานของเรา ซึ่งทุกคนจะได้เรียนค่ะ ส่วนปีที่2นะคะก็จะเป็นวิชา พัฒนาความเป็นครูค่ะ ซึ่งเราจะต้องพัฒนาตัวของเราเองก่อนที่จะไปสอนเด็กๆค่ะ
ครับส่วนชั้นปีที่3นะครับเราจะเข้าศึกษาดูงานดูพฤติกรรมเด็กๆที่โรงเรียนสาธิตครับและเราก็จะมีการจัดทำการแผนการสอนครับส่วนชั้นปีที่4นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับการทำวิจัยการผลิตสื่อการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนครับและชั้นปีที่5เราจะเข้าฝึกงานที่โรงเรียนสาธิตโดยตรงตลอดระยะเวลา1ปีการศึกษาครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนคณะของเรานะครับก็จะมีทั้งหมด3เอกครับคือ1เอกจิตวิทยาการแนะแนวครับ2เอกเทคโนโลยีสื่อสารการศึกษาและ3เอกการประถมศึกษาครับ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะเอกคณะศึกษาศาสตร์ของเราจะเปิดรับ2เอกค่ะ ก็คือเอกการประถมศึกษาและ เอกการประถมวัยค่ะ ซึ่งเอกการประถมวัยนี้ปีนี้จะเปิดรับเป็นปีแรกค่ะ
ครับซึ่งเอกการประถมวัยนะครับเราจะเปิดรับในรอบ Admission ครับรับทั้งหมด30คนครับ ครับส่วนแนวข้อสอบในการสอบเอกการประถมศึกษานะครับก็จะมีดังนี้ครับ
ค่ะ ก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์ วิชาสังคมศาสตร์ วิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ที่สำคัญก็คือวิชาวัดแววความเป็นครูค่ะ และวิชา มิติสัมพันธ์ค่ะ
วิชามิติสัมพันธ์ครับ ครับวิชามิติสัมพันธ์ก็จะเป็นอยู่ในพวกความถนัดทางด้านการเรียนครับ
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ พี่ก็ขอฝากน้องๆที่สนใจจะเป็นครูประถมนะคะ ก็ขอให้น้องๆตั้งใจสอบสู้ๆนะคะ แล้วเราพบกันค่ะ
ครับพวกพี่ก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วพบกันครับ
บ๊ายบายค่ะ
SWU.